นะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะลองมาสาธิตการ เช็ค port ดูนะครับว่า port ไหนเปิดใช้งานบ้างนะครับ สมมติถ้าเรา เราไป site ลูกค้าอย่างเงี้ย แล้วเราก็อยากจะเช็คดูว่า site ลูกค้าเนี่ย port ไหนที่เปิดใช้งานอยู่บ้างนะครับ คือถ้าเราเช็คแล้ว port นั้นมันไม่เปิด ไม่ใช่ว่ามันปิดนะมันอาจจะเปิดแต่ว่ามันไม่ได้ ถูกเชื่อมต่อในการใช้งาน ไม่ได้เชื่อมต่อกับตัวเซิร์ฟเวอร์ นะครับ อันนี้คือเป็นการ เช็คว่า port ไหนที่ใช้งานอยู่บ้าง ที่ทำงานอยู่บ้าง นะก็เข้ามาที่เว็บนี้ได้เลยครับ ไอ พี fingerprints dot com นะครับ เมื่อเข้า เข้าเว็บนี้นะครับ ก็ไปที่ ไอ พี ทู นะครับ ก็ไปที่ check port check open port นะ แล้วก็ close อ่า ตรงนี้มันจะ detect เบอร์ ไอ พี ของเราณปัจจุบันนี้นะครับ อันนี้ของผมเป็นเบอร์ ไอ พี นี้ สมมติถ้าเราอยู่ site ลูกค้าแล้วก็มันก็จะ detect เบอร์ ไอ พี ของ site ลูกค้านะครับ แต่ว่าอย่าไป Scan port อื่นนอกจากที่เขาไม่อนุญาตนะครับ เพราะว่ามันจะ เป็นการผิดผิดพรบนะครับ มีความผิดนะ อันนี้ สมมุติถ้าเราไป site ลูกค้าแล้วเราไปเปิด ไอ พี fingerprint แล้วก็ port scan เนี่ยก็จะเห็นเบอร์ ไอ พี ของลูกค้าละนะ นี่เราจะสามารถสแกน จาก port ไหนถึง port ไหนนะ อันนี้ผมเปิด port เก้าเก้าเก้า อยู่นะ ผมก็จะให้มัน มันสแกนจาก เก้าเก้าเก้าศูนย์ ถึง เก้าเก้าเก้า แล้วกันนะครับ ลองดูว่ามันจะจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ มันก็จะสแกนทุก port นะ สมมุติถ้าเราจะให้มัน สแกนจาก port ไหนถึง port ไหนก็ได้ เราก็สามารถที่จะระบุเข้าไปได้เลยนะครับ ผมก็สแกน มันก็จะขึ้นว่า query นะครับ มันก็สแกนมาเรื่อยๆจนถึง port สุดท้าย ซึ่งผมเปิดอยู่นะครับ มันก็จะขึ้นว่า Open นะครับ port อื่นมันไม่ขึ้นนะ นะครับ อันนี้เป็นวิธีการ Scan port นะครับ สมมุติถ้า ลูกค้า ไม่รู้ว่าเปิด port ไหนบ้าง หรือว่าเราไม่อยากที่จะถามลูกค้าแล้วก็สามารถที่จะ สแกนได้เลยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ